5 พฤษภาแล้วค่ะคุณผู้ชมฝนก็ยังไม่ตกแห้งแล้ง ค่ะ แห้งแล้งร้อนมากค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำผันมาจากคลองเนาะเนี่ยค่ะเอามาลงใส่สระไว้ อันนี้เป็นปลากินพืชค่ะปลานิลปลาไนปลาทับทิม ค่ะปลาตะเพียน แล้งมากปีนี้ค่ะคุณผู้ชม ปกติพฤษภานี่ก็จะฝนก็จะตกอุดมสมบูรณ์ อันนี้แล้งแล้ง ปลากินพืช แต่ซื้ออาหารปลาดุกมาให้กินค่ะ ปลาดุกเล็ก นะคะ อาหารเป็ดไก่อาหารปลาดุกแพงหมดค่ะคุณผู้ชม500 กว่าบาท ค่ะ ติดปั๊มน้ำเนี่ยค่ะปั๊มไปจากสระนี่แหละแล้วก็มีสปริงเกอร์เนาะรด ต้น ดอกไม้ต้นผลไม้ในสวนค่ะ เมื่อก่อนก็ปลูกผักเก็บผักไปขายก็ซื้อน้ำมันค่ะซื้อน้ำมันมาปั๊มน้ำรดผลไม้ก็เนื้อมันน้ำมันก็คือพูดถึงว่าเราปลูกผักในสวนเราก็ไม่ได้ ควักกระเป๋าเนาะเราก็เอาเงินจากการที่เราขายผักนั่นแหละ ซื้อน้ำมันแต่อันนี้เราไม่มีรายได้จากตรงนั้นแล้ว ค่ะ